Toyota กำลังพัฒนาขุมพลังต่างๆ พร้อมกันถึง 5 รูปแบบ แบบแรกคือขุมพลังไฮบริด HEV หรือ Plug-in Hybrid PHEV เป็นขุมพลังที่ทาง Toyota ชำนาญมากที่สุด และได้ปล่อยผลงานชิ้นแรกกับ Toyota Prius ในปี 1997 แบบที่ 2 คือขุมพลัง Fuel Cell FCEV คือขุมพลังบล็อกนี้จะเอาเชื้อเพลิง Hydrogen ที่อยู่ในถังก๊าซมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า และเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่ของตัวรถ ซึ่งแบตก้อนนี้นี่แหละจะทำหน้าที่จ่ายไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนตัวรถอีกทีหนึ่ง เป็นเทคโนโลยีที่ทาง Toyota พัฒนาจนประสบความสำเร็จกับ Toyota Mirai ขุมพลังแบบที่ 3 Hydrogen Internal Combustion Engine Vehicle HICEV คือตัวขุมพลังจะจ่ายก๊าซ Hydrogen ตรงเข้าไปในตัวจุดระเบิดที่ห้องเครื่องยนต์แบบฉีดตรง Direct Injection โดยไม่ต้องผ่านชุดแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือน FCEV ขุมพลังที่ 4 จากน้ำมัน Carbon Neutral Fuel CNF หรือน้ำมันเชื้อเพลิงสังเคราะห์ที่เป็นกลางทางคาร์บอน ปิดท้าย ขุมพลังไฟฟ้าล้วนหรือ BEV ที่มีแววจะมาแรงแซงทางโค้ง